อันนี้แม่นภาพบรรยากาศยามค่ำคืนอยู่ที่ ห้าง Big C นครหลวง Vientiane
พามาหลิ้น Big C ตอนค่ำๆ มื้อเว็นนี่เราไปไอเต็กเนาะ แต่ว่า เมื่อยย่างแล้วก็เลย บ่ได้มา Big C พอดี มา Big C ตอนค่ำเอาเนาะ เพราะว่าคนจะมาหลิ้นหลายตอนค่ำๆนี่ สามารถจอดรถใหญ่รถจักรอยู่ ชั้นใต้ดินนี่ได้ ข้างเทิงมีกิจกรรมหยัง เขาเจ้าตกแต่งใหม่งามเดะนี่ อินทานิน Big C ตกแต่งได้สวยงามเนาะ มื้อนี้ถือว่าพิเศษนะ คนมาหลิ้นมาเที่ยวหลาย เป็น งานวันเด็กน้อยสากล วันที่หนึ่งเดือนหก อันนี้ร้านเชสเตอร์ สิมาหลิ้นด้านหน้าเนาะ เขาเจ้าขายเครื่อง ด้านหน้า มาเบิ่งด้านหน้าก่อน มีเครื่องหลิ้น มี ร้านขายอาหารการกินต่างๆหลายเนาะ มาเบิ่งนำกัน เสื้อผ้าอาหาร เต็ม ทางนั้นเนาะ ทางนั้นเป็นไอเต็ก จะมีร้านซี้นดาดตัวหมู คือสิมืดมืดเนาะ บ่รู้ว่าเปิดบ่ซี้นดาดตัวหมู ปกติเขาเจ้าเปิดเดะ เปิดคือเก่า โอ้ เครื่องเสื้อผ้าหลาย ซุเพิ่นตั้งใจมากินอั่น ปลาทูทอด เกี๊ยบปลาทู อันนี้เนาะ เพิ่นให้ชิม เกี๊ยบปลาทูกับเกี๊ยบอันน่ะหยังเกาะ เห็ดหอมหวะ หืม ชิมได้ชิมได้เอา ไปไปเลือกเอา
นี่ นี่
ถุงเท่าไหร่
กินเห็ดหอมก่อน
เก็บยังเนี่ย
เห็ดหอมเอาอะ
เห็ดหอมเอาเอา
ป้าของมันยังหลายหนึ่งในเจอซื้อหลายได้อันนี้มันอย่างนี้
เอาเลยเห็ดหอมคือกันต่างสี
เอาสีขาวเนาะ
เห็ดหอม เออเอาอันนึง เราเอาบ่นี่
เอาแต่ว่าเอาสีสีขาวนี่นะเราเอา
เอาเลยเอาเกียบเกียบปลาทูสองเกียบ
มันคือเรือตัวเต้
เกียบเห็ดนี่สอง
ขึ้นบอกว่าน้อย
แซ่บคือกันติ
เมื่อวานนี้พอตับ
บี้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  ครัวซองใหญ่ครัวซองใหญ่มาเบิ่งดูนี่ <laughs> ครัวซองใหญ่ <laughs> อืมเป็นตาแซ่บ โอ้ขายขาดเบิดแล้ววะนี่
บรุษให้ในบอสี่ถุง
ถุงเท่าไหร่นี่ สามสิบห้า จะถุงสี่ถุง ปลาทูแพงกว่าวะ
ราคาเท่าเดียวกัน
เดียวกัน
เมื่อวานนี้ไม่แย่งมาซื้อถุงสามสิบวันนี้สามสิบห้า <laughs> ได้ขาย
Big C ก็คึกคักเนาะ
อืม
มีกิจกรรมแบบนี้นะคนจะมาหลินมาเที่ยวหลาย
โอ้เห็ดหอมแซ่บกว่านั้นใดพอ
ใส่เห็ดหอมซิมดู
ตัวนี้แซ่บก่อน
เห็นว่าเห็ดหอม ซื้อยังหยิบมาเลย ไปไป
ไปทางไหนพอ
เออรอไปหั่นล่ะ อย่างยังกระเสือง อ่ะพาเราเบิ่งเนาะแบบคล้ายๆกับ ตลาดกลางคืนสีหอมแหละมีคนมาขาย อาหารการกินเอาหยังกันนะพิซซ่าบ่พิซซ่าวะนี่ พิซซ่าใหญ่พิซซ่าใหญ่ พิซซ่านี่ยำหอยแซลมอน ทางนี้ก็เป็นซูชิ
จะฟังแม่ลูกโลกก่อนไหม
กิน
คืออย่างไปเอาอย่าง
ไปเซลยังเอาพิซซ่าบ่ อยากวะ
ใส่สากุสากิ อยู่บนไหน
นี่พอถามกินว่าพิซซ่า
เขาจะขายอะไร
เอาวะ บีอยากกินพิซซ่านึกพิซซ่าหน้าตาเป็นตาแซ่บ
ตรงตัวมีมั้งหน้าตาดี
อืมเรากำลังเฮ็ดนะ ขายจั่งใดพิซซา ขายจั่งใด อันเท่าใด อันละซาวพัน เอ่อ เป็นกล่องอันนี้คือเป็นกล่องบ่นี่ เออ เอาไปเอาหน้ายัง เอาอาหาร อันนี้ซาวพัน อันเตียงหนึ่ง
อืมสามพัน
อืม
เอาเปียงหนึ่งสามพันแล้วเสียเปียงหนึ่งบอลเลยว่าเสียเป็นพาด
ฮะ เอาเป็นถาด เดี๋ยวๆเอาเป็นถาด เอาเอารสใด
ให้เจ้าเลือกเลย
เลือกหน้าไปเลือกหน้าเด้อ ไปเลือกหน้าพู้นลูกไป
เป็นเป็นพาด
เออ ใหญ่ๆเลยจั่งอิ่ม โอ้ พิซซา พิซซาขายดี เด้มีหลายแบบ
เอาหน้าเด็กๆไปแล้วที่
มีชีสตัวไหนมีชีสเด็ด
น้ำลำไยบ่ขี่อันนั้นวะบ่ขี่ชิงช้าวะ ทางนั้นมีชิงช้าพร้อมนะ ทางนี้ยำจีนเนาะ ร้านยำจีน เอ๊ะ แม่นร้านขายพิซซา ร้านพิซซาดังอยู่หน้า Big C เด้อนี่เด้อ Big C นี่ก็คนหลายบ่ธรรมดา โอ้ พิซซาใหญ่กว่าถาด
สร้างใหญ่กว่ากล้อง
เพิ่นเพิ่นแถมให้ <laughs> ใหญ่กว่ากล่องเลย
เดี๋ยว งานหน้าแล้วสิสร้างตัวใหญ่มา
ได้แล้วพิซซาถาดหนึ่ง <laughs> มื้อนี้ฝนตกเนาะทางย่างเลยเปื้อนหน่อยหนึ่ง หลายหลายร้านนี่มีหลาย ข้าวขาหมูก็มีเนาะ เอ่อแถวนี้นั่งกินได้เนาะซื้อแล้วก็มานั่งกินแถวนี้ได้
Ở bên nhà ông Văn hết rồi đó. Rồi cho mấy đứa ăn chi.
หลายร้านอาหารนี่หลายเนาะ อาหารก็มีหลากหลาย ประเภทเส้นก็มีนะ เออมีชิงช้า <laughs> แต่บ่มีม้าหมุน <laughs> มื้อก่อนก็อ้ายเอกคนเดินทางมาเลาะหลิ้นเดะ เห็นคลิปเพิ่นอยู่เนาะ น่าจะประมาณสองอาทิตย์ก่อนบ่ แต่ว่ามาช่วงนี้ มันมีงานเทศกาลเนาะ มื้อนี้มีงานเทศกาลคนก็เลยมาหลายเป็นพิเศษนะ มาหลายกว่าปกตินะ เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ฟูดคอร์ตเนาะ บ่อนขายอาหาร มากินอาหารได้ ร้านขายโทรศัพท์แถวนี้ ฟูดคอร์ตจะเป็นทางนั้นเนาะ ฟู้ดเอเวนิว มีป้ายโฆษณาหยังต่างๆเนาะ อ่าเคมีนี่ร้านหยังร้านขายบ่อนนอนเนาะ เกี่ยวกับบ่อนนอน อันนี้ก็เป็นโซนเครื่องเล่นเนาะ
หอบสุดท้ายเลยเรื่องนี้เด้อ
สำหรับเด็กน้อยมีคือกัน
ข้างอะไรเลยเบรกตัวนี้ก็ที่หนึ่งเลยแหละ บ่ เอาสิคนถ้าผู้ใดอยู่ในท่าที่เด็ดที่สุดแล้วให้
คิดโซน
โอเคบ่รางวัลที่หนึ่งขอสองคนท่าที่เล็กที่สุดด้วยหลายก็หันไปให้รางวัลที่หนึ่งไปเลย โอเคบ่
หม้องนี้เป็น บ่อนซื้ออาหารกินอาหารเนาะ เขาเจ้าจัดการได้ กว้างขวางดีเดะนี่ มีบ่อนนั่งหลายเนาะ หม้องนี้เฮ็ดกิจกรรมเนาะ คนก็เลยหุ้มหลายหลายจักหน่อย
ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ขอบใจทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า